อ่ามาครับวันนี้ ผมจะ พามาดูหลวงพ่อรวยเป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ รุ่นแรกนะครับที่ ด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อรวยนะครับ นี่นะฮะ และด้านหลังก็จะเป็น พระอาจารย์แก้วครับ เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน นี่ฮะ อย่างที่ผมก็จะมี โค้ดสองหลักอยู่สองเหรียญ โค้ดสามหกกับ สองแปดครับ ซึ่งก็ในชุด ในหนึ่งชุดนะครับก็จะมีอยู่สาม ลงยาสามสี ที่อยู่ที่ผมก็จะเป็นกระไหล่เงินนะ ลงยาเขียวลงยาน้ำเงินแล้วก็ลงยาแดง แบบนี้นะครับ เนี่ย ก็จะมาในกล่อง แบบนี้ นี่ครับ เป็นรุ่น เลื่อนสมณศักดิ์ครับ รุ่นแรก รุ่นแรกรุ่นแรก นี่ครับ ซึ่ง กระไหล่เงินลงยานะครับ สร้างเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าชุดซึ่งมีน้อยมาก ในวันที่เปิดให้บูชาก็เป็นวันที่สิบสิงหาที่ ผ่านมานะครับก็ไป เข้าคิวที่วัดนะครับไม่ไม่มีออนไลน์ไม่มีออนไลน์ก็ไปที่วัดแล้วก็ ไปจับฉลากเข้าคิวกันตามแถว แล้วก็ ถึงจะเข้าไป บูชามาได้ซึ่งก็หมดภายใน วันนั้นเองครับ หนึ่งชุดก็ได้กล่องมาเป็นสามสีอะแบบเนี้ย นี่ครับ แดงม่วงชมพูลักษณะนี้ ส่วนก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้น ก็เป็นบุญกฐินนะครับ กฐินปีหกเจ็ด อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินลงยาน้ำเงิน ก็ยังสร้างน้อยอยู่ดีครับเนื้อเงินลงยาน้ำเงินเหรียญนี้ก็ สร้างสองร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับ นะครับ สร้างเพียงสองร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ แล้วก็ มีเป็น กระไหล่ แบบนี้ครับ ลงยาขาว ซึ่งผมก็เก็บเก็บเป็นแผ่นพับโบชัวมาด้วยครับก็จะมีจำนวนสร้างอยู่ก็ก็ยังสร้างน้อยอยู่นะครับอันนี้จำไม่ได้ น่า จะ เท่าไหร่ หลักร้อยอะครับหลักร้อย หมายถึงจำนวนสร้างนะครับ นี่ครับอันนี้ กระไหลทอง ลงยาขาว ก็เป็นกฐินเหมือนกันเป็นเหรียญกฐิน ส่วนรุ่นที่เราจะได้ เจอกัน เวลาเยอะๆเวลาที่เราไปที่วัด แล้วเราไปทำบุญนะครับก็จะเป็นรุ่นนี้ ของปีนี้นะครับ ขอบอกว่าให้ไปไปที่วัดจะดีที่สุด อันนี้เป็นเหรียญเสาห้ารุ่น รวยพันล้านครับ นี่เป็นแบบนี้ นะครับ ซึ่งก็มีอีกเยอะเลยวันนี้คงดูไม่หมดหรอก ส่วนอันนี้ก็ จะได้ติดมือมาแน่นอนถ้าใครไปเห็นก็จะเป็น สีผึ้งมหาละรวย นะครับอันนี้ยังไม่ได้แกะ ก็จะมาแบบนี้ ใส่ซองแดงๆมาแบบนี้ แล้วก็นี่ครับตอนนี้กำลังเป็น ที่ตามหากันอยู่เลยครับเป็น ตะกรุดหลวงปู่ศิลานะครับ อันนี้ก็มีเลขโค้ดอยู่นะเดี๋ยวเอาให้ดู นี่ครับ มองเห็นไหมนะนี่ แต่ในเว็บผมเอาลงไว้แล้วล่ะ นี่ครับเป็นตะกรุดรุ่นรวยนะครับของหลวงปู่ศิลา เพราะว่าด้านด้านท้ายตะกรุดจะเขียนไว้แบบนั้นนี่ไง นี่ครับ ส่วน องค์นี้ก็เป็นองค์เทพเจ้ากวนอูจากวัดเล่งเนยยี่นะครับวัดมังกรกมลาวาส ซึ่งก็ได้ติดไม้ติดมือมาจาก การไปทริปตลอนตามวัดมาเหมือนกันครับนี่เป็นองค์เทพเจ้ากวนอู ซึ่งมีที่เหน็บแบบนี้ฮะ นี่ครับ ทรงมังกร ก็ไปบูชามาที่จากวัดมังกรเลยนะครับใครสนใจก็ตามไปดูที่วัดมังกรครับเยาวราชสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยว รีวิวเต็มๆอธิบายเต็มๆจะมาในคลิปหน้านะครับ จะใส่รายละเอียดให้เยอะกว่านี้ วันนี้แนะนำประมาณนี้ก่อนสวัสดีครับ